สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่เครื่อง Epson นะครับ เครื่องนี้ส่งมาไกลเลยนะครับ ผมส่งมาจากนราธิวาสนะครับ ผมอำเภอเจาะไอร้องนะครับ ผมนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเครื่องอาการเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องปริ้น Epson นะครับ L นะครับ ผม หกหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องดูก่อนนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ผมที่ สนับสนุนช่องเรานะครับ แล้วก็ ส่งเครื่องมาซ่อมกับทางร้านนะครับ ผม ทางร้านบริการตรวจเช็คฟรีนะครับ ถ้าไม่ซ่อมนะครับ ทางร้านเสนอราคาไปแล้วถ้าไม่ซ่อมก็ทางร้านจัดส่งคืนให้นะครับ คิดค่าส่งตามจริงนะครับ ผม ไม่มีค่าใช้จ่ายในการตรวจเช็คนะครับ ก็ทางร้านก็ขอต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ผมที่ ส่งเครื่องมาซ่อมส่งเครื่องมาเช็คนะครับ เดี๋ยว มีหมึกเลอะๆใต้ตรงนี้มานะครับ ไม่รู้ว่า เป็นที่หมึกจากเครื่องหรือเปล่านะครับ ผมนี่ถ่ายไว้ให้ดูก่อนนะครับ มีสายไฟมานะครับ มีหมึกหกใต้เครื่องมานะครับ ผม เดี๋ยวผมหากระดาษรองก่อนนะครับ อันนี้คงทิ้งเลยนะครับถุงห่อเพราะว่ามัน มันเลอะหมึกนะครับ ขออนุญาตเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับ ผมเดี๋ยวดูข้างในนะครับ สแกนเนอร์ไม่แตกสแกนเนอร์ไม่มีปัญหานะครับผม ตัวเครื่องด้านในนะครับโอเคไม่แตกหักนะครับ <coughs> ก็มีแค่หมึกเลอะนะครับผม หมึกเลอะน่าจะเลอะจากกล่องผ้าซับหมึกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการเปิดเครื่องแล้วก็เช็คก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับ เวลาผ้าซับหมึกเต็มเราต้องเปลี่ยนกล่องนะครับ ผมเพราะว่ากล่องจะมีชิปอยู่นะครับ เครื่องไม่มีอาการ error นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นดูนะครับ ว่าเครื่องปริ้นเนี่ยมันปริ้นออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเป็นเทสดูนะครับ ว่าอาการเป็นยังไงนะครับ รุ่นนี้เราจะสั่งหัวพิมพ์ล้างหัวพิมพ์บ่อยๆไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเราสั่งล้างหัวพิมพ์บ่อยๆซับหมึกจะเต็มนะครับ พอซับหมึกเต็มเราต้องเปลี่ยนกล่องถึงจะใช้งานได้นะครับผม เพราะตัวกล่องซับหมึกมันจะมีชิปอยู่ที่กล่องนะครับ รุ่นนี้นะ มันจะไม่เหมือนรุ่น Epson รุ่นเครื่องเล็กๆนะครับ รุ่นเครื่องเล็กๆอ่ะเราใช้โปรแกรมเคลียร์ก็ใช้ได้แต่รุ่นนี้ไม่ได้นะครับผม รุ่นนี้เราต้อง อ่าทำการเปลี่ยนกล่องถึงจะใช้ได้นะครับ อาการนะครับผม หมึกไม่ออกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะตัวเครื่องด้านข้างดูนะครับผม นะครับ ตัวกล่องหมึกจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ อันนี้นะครับคือกล่องซับหมึกนะครับ ถ้าเราถอดตัวกล่องออกมานะครับ เครื่องจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องอ่ะมันจะมีชิปอยู่นะครับผม นี่ครับ ตัวเครื่องจะมีชิปแบบนี้นะครับ เวลาซับหมึกเต็มเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เห็นไหม พอเราถอดกล่องซับหมึกออกเครื่องจะร้องว่าไม่มีผ้าผ้าซับหมึกนะครับ หรือไม่มีกล่องซับหมึกนะ ตรงนี้ผมจะแกะตัว เครื่องนะครับ ผมเพื่อที่จะ ดูสายเดนหมึกหรือสายหมึกทิ้งนะครับ หมึกมันหกนะครับผม ด้านล่างจะมีน็อตด้วยนะครับหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวนี้ผมจะเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดนะครับผม แล้วกล่องซับหมึกถอดออกก่อนนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสายหมึกทิ้งนะครับ ผมจะถอดออกจากตัวนั้นก่อนนะครับให้มันเป็นเฉพาะสายแบบนี้นะ แล้วผมก็จะต่อเดี๋ยวท่อแบบนี้มาเดี๋ยวผมจะลองดูดน้ำหมึกดูนะครับว่า มันจะดูดมาได้ไหมนะครับถ้ามันดูดมาไม่ได้แสดงว่าตัวปั๊มมันเสียนะครับตัวปั๊มหรือตัวรีดหมึกนะครับมีปัญหานะ นี่ฮะมันดูดไม่มาเห็นไหมครับ ตัวปั๊มมันดูดไม่มาเดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องก่อนนะครับ นี่นะครับตัวรีดหมึกอันนี้ตัวปั๊มนะครับผมอันนี้คือตัวปั๊มอันนี้คือตัวรีดหมึกนะครับเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับผม หยอดลงไปนะครับในตัว เขาเรียกว่าในตัวปั๊มนะครับผม นี่นะครับผมจะหยอดน้ำยาลงไปในตัวปั๊มตรงนี้นะ นะครับหลอดหยอดให้มันแบบ เต็มขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมจะเปิดแฟลชให้ดูนี่นะครับเห็นไหมผมหยอดน้ำยาให้เต็มนะครับเต็มปั๊มแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับ ผมจะใช้สลิงนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะ ดูดนะครับ ดูดดูดดูว่าปั๊มสามารถดูดได้ไหมนะครับ อ่า ปั๊มดูดมาได้นะครับแต่ดูดไม่แรงนะครับมันเหมือนกับปั๊มตัวเนี้ยตัวรีดหมึกตัวเนี้ยมันมีปัญหานะครับ เนี่ยตามจริงมันต้องดูดได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับแต่พอเรายึดปั๊มลงไปเนี่ย ไอตัวรีดหมึกตัวนี้ครับ มันมีปัญหานะครับมันทำให้ตัวปั๊มเนี่ย มันติดนะครับผม นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าตัวรีดหมึกนะ รุ่นนี้เสียบ่อยนะครับต้องบอกว่าเจอบ่อยนะครับที่เกิดอาการเสียนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองยึดน็อตเข้าไปคืนแล้วก็ลองดูดดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะดูดได้ไหมนะครับเพราะถ้าปั๊มมันดูดหมึกไม่ได้หมึกมันไม่ออกอยู่แล้วครับเพราะว่าไอตัว ไอ ปั๊มตัวเนี้ยมันไม่สามารถดูดน้ำหมึกจากตัวนี้ครับจากตัวตลับเนี่ยลงด้านหลังได้นะครับพอมันดูดหมึกไม่ได้ก็ทำให้หมึกไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวผมจะหยอดน้ำยาลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ หยอดให้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูดอีกรอบหนึ่งนะ อ่า คราวนี้ดูดได้แล้วนะครับพอดูดได้แล้วพวกคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาเขาเรียกว่าอะไรล่ะเดี๋ยวเราลองสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมดูนะครับสักรอบหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเอาตลับขยับมาฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวจะดูดน้ำหมึกอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวใช้การดูดน้ำหมึกดูนะครับ นี่นะครับ พอเราขยับตัวตลับมานะครับปั๊มมันจะประกบหัวพิมพ์เราดูดหมึกแบบนี้นะครับมันก็จะดูดมาได้นะครับผม นี่ครับ พอเราดูดนะครับผม เห็นไหมครับ มันก็จะดูดน้ำหมึกเข้ามาในตัวสลิงเราเห็นไหมครับนี่แสดงว่าปั๊มดูดแล้วนะครับผมปั๊มดูดแล้วคราวนี้นะครับ ผมจะเปิดเครื่องนะครับถ้าเปิดเครื่องอย่างนี้นะครับเนี่ยตอนนี้เครื่องจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ใส่กล่องซับหมึกเข้าไปนะครับ เครื่องจะปริ้นไม่ได้นะครับผม เพราะกล่องซับหมึกจะมีชิปแบบนี้นะครับผมเห็นไหมเครื่องจะร้องเตือนนะครับผมจะใส่กล่องซับหมึกเข้าไปก่อนนะครับผม นี่ครับ พอใส่เข้าไปแบบนี้เนี่ยเครื่องจะใช้งานได้นะครับแต่คราวนี้ตรงสายหมึกทิ้งอ่ะผมจะเอาไว้ข้างนอกแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะสั่งล้างหัวพิมพ์แล้วผมจะดูว่าน้ำหมึกมันสามารถดูดมาได้หรือเปล่านะครับนี่นะ เห็นนะครับพอเราใส่ซับหมึกเข้าไปแล้วปุ๊บมันก็จะถามนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับผ่านตัวคอมพิวเตอร์ดูนะครับหนึ่งรอบ เมื่อกี้เราดูดน้ำหมึกนะครับเราดูดน้ำหมึกเสร็จเมื่อกี้เดี๋ยวเราเปิดไล่อากาศนิดนึงนะครับ อ่า ไล่อากาศแล้วค่อยกดปิดลงนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งรอบนะครับผม การสั่งล้างหัวพิมพ์อย่าสั่งล้างบ่อยนะครับถ้าสั่งล้างบ่อยนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าซับหมึกเต็มนะครับถ้าซับหมึกเต็มเนี่ย เราต้องเปลี่ยนกล่องใหม่ทันทีนะครับถ้าไม่เปลี่ยนกล่องใหม่เนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่า เครื่องนะครับหลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์เนี่ยมันจะสามารถดูดน้ำหมึกไปได้ไหมนะครับ เห็นไหมครับคราวนี้ เครื่องสามารถดูดน้ำหมึกออกมาได้ ดูตรงนี้นะครับดูตรงปลายสายนะ เห็นไหมครับ นี่เครื่องล้างหัวพิมพ์อยู่นะครับ ระหว่างเครื่องล้างหัวพิมพ์เราก็สามารถนะครับดูเห็นไหมฮะนี่ คือตัวรีดรีดหมึกนะครับตัวรีดรีดหมึกตัวนี้มันจะหมุนนะครับมันจะหมุนมันก็จะรีดน้ำหมึกนะครับจากปั๊มเนี่ยจากหัวพิมพ์นะครับจ่ายลงมาในลักษณะนี้ลงมาทิ้งตรงนี้ถ้าตัวรีดหมึกหรือตัวปั๊มนะครับมันใช้งานไม่ได้นะครับมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับไม่งั้นหมึกก็ไม่ออกนะครับตรงนี้เวลาเราซื้อเขาจะขายเป็นคู่นะครับผม แต่ก็ต้องดูในระยะยาวนะครับถ้ามันไม่ค่อยดีเนี่ย แรกๆมันอาจจะดูดหลังๆมามันอาจจะไม่ดูดนะครับผมเราอาจจะต้องได้ได้เปลี่ยนนะครับผม อันนี้ก็รอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยมา print test ดูนะครับว่าหลังจากที่เราล้างหัวพิมพ์แล้วนะครับไล่ไล่น้ำหมึกแล้วนะครับเรา print test เนี่ยหมึกจะออกไหมนะครับผม หลังจากที่ผมสั่งล้างหัวพิมพ์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ print test ดูนะครับก็คือเราแกะอุปกรณ์พวกนี้มาได้ Epson เนี่ยมัน print test ได้นะครับผมมัน print test ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง print test ดูนะครับว่าสีจะออกไหมนะครับจากของเดิมนะครับที่มันออกแบบขาดๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ มาดูกันว่าจะดีขึ้นไหมนะครับผม โอ้เห็นไหมครับ ออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเครื่องปริ้นน้อยมากนะครับเอ้ยทำไมเครื่องปริ้นน้อยมากเครื่องใหม่ เครื่องใหม่หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ นี่เครื่องปริ้นน้อยมากครับปริ้นไปสิบกว่า อ๋อปริ้นไปสามสิบกว่าแผ่นเองนะครับนี่หัวพิมพ์ออกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับจากที่ไม่ออกนะครับผมนี่นะครับถ้ามีปัญหาเนี่ยลองทำแบบผมดูนะครับถ้าใครมีปัญหาแบบรุ่นนี้นะมันทำไม่ยากนะครับการเปลี่ยนปั๊มอะไรเนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนปั๊มเสียเนี่ยเราก็แค่ถอดปั๊มถอดน็อตนะครับเราก็ถอดออกได้เลยนะครับอาการพวกนี้ไม่ได้ยากนะครับผมเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะโทรแจ้งลูกค้าก่อนนะครับผม นี่นะครับ เนี่ยถ้าคลิปมีประโยชน์ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สนับสนุนช่องของผมนะครับ ผมกดติดตามช่องของผมเนาะก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ